เมนูสุดท้ายนะครับเป็นของหวานเพื่อการแบ่งปันจริงๆครับเพราะเราจะทำเค้กที่มีลักษณะชิ้นใหญ่นะฮะเราจะทำบันเค้กครับโดยใช้พิมพ์ที่มีขนาดสามลิตรชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับซึ่งวันนี้บันเค้กของเราจะมีรสชาติของช็อกโกแลตครับและนี่ก็คือช็อกโกแลตบันเค้กครับ เอาละก่อนอื่นนะครับในการเตรียมพิมพ์เนี่ยครับปกติเราก็ต้องทาเนยให้ทั่วแล้วก็ โรยด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับแล้วก็เคาะออกให้เขาเคลือบพิมพ์บางๆแต่ในวันนี้ผมใช้เป็นผงโกโก้แทนครับเนื่องจากว่าเวลาที่เราเคาะเค้กออกจากพิมพ์แล้วเราไม่ต้องการให้เค้กเราเนี่ยมีลักษณะเป็นสีขาวนะครับเราจึงใช้เนยแล้วก็โรยผงโกโก้ให้ทั่วเคาะออกนะครับซึ่งพิมพ์เค้กของเราก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับเตรียมไว้ให้พร้อมเลยนะฮะอุณหภูมินะฮะเราใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบองศาผมตั้งเตาอบไว้เลยครับหัวตีเราใช้เป็นหัวตีใบพัดนะครับก่อนอื่นเราใส่เนยลงไปก่อนครับ แล้วก็ตีให้นุ่มก่อนครับ ในระหว่างนี้นะฮะไข่สี่ฟองเราตอกไว้ได้เลยครับ เนยของเรานุ่มขึ้นแล้วนะฮะ ลักษณะประมาณนี้นะครับ พอเนยของเรานุ่มขึ้นแล้วนะครับใส่น้ำตาลทรายขาวลงไป ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงครับ สำหรับตัวเค้กช็อกโกแลตของผมในวันนี้นะครับเราจะใส่กลิ่นวานิลาก็ได้แต่วันนี้ผมขอแปลกนิดนึงแล้วกันครับใส่เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่นะฮะซึ่งกลิ่นสตรอเบอรี่ของเราเนี่ยนะครับเป็นกลิ่นสังเคราะห์ครับแต่ต้องบอกว่าส่วนประกอบที่ใช้เนี่ยเขาใช้ส่วนประกอบที่มาจากธรรมชาติล้วนๆนะครับเราใส่เยอะนิดนึงครับผมจะใส่ทั้งหมดสองช้อนชา ใส่ลงไปตอนนี้ได้เลยครับ เอาละเราตีเนยแล้วก็น้ำตาลแล้วก็กลิ่นสตรอเบอรี่ให้เข้ากันครับ อ่าส่วนประกอบเริ่มเข้ากันนะครับ เราใช้พายางปาดข้างโถ เล็กน้อยครับ ส่วนประกอบที่ได้ก็จะมีลักษณะนี้นะครับเนยน้ำตาลทั้งสองชนิดนะฮะแล้วก็กลิ่นสตรอเบอรี่ครับ เอาละเดี๋ยวเราตีต่อครับ ใส่ไข่ไก่ลงไปนะครับทีละฟองครับ พอเข้ากันแล้วก็ใส่ฟองต่อไปครับ หลังจากนี้นะครับเรามาเตรียมส่วนประกอบที่เหลือนะครับเราจะมีผงโกโก้นะฮะเป็นผงโกโก้สีเข้มคุณภาพดีนะครับใส่น้ำร้อนลงไปครับผม คนให้ละลายดีครับ หลังจากละลายดีนะฮะเขาจะเป็นครีมเหนียวๆลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ครีมเปรี้ยวหรือซาวครีมลงไปผสมครับผสมผงโกโก้กับครีมเปรี้ยวให้เข้ากันครับ ในส่วนประกอบของแห้งนะครับนอกจากแป้งแล้วเรามีผงฟูหนึ่งช้อนชาครับ และเราก็มีเบกกิ้งโซดาอีกหนึ่งช้อนชาครับ เกลือเล็กน้อยครับผม คนทุกอย่างให้เข้ากันดีนะครับแต่ที่สำคัญก็คือว่าเราจะต้องร่อนด้วยครับ กลับมาดูที่ส่วนประกอบหลักของเรานะฮะ ตอนนี้นะครับ นี่ครับเขาก็มีเนื้อสัมผัสประมาณนี้นะครับ หลังจากนี้นะครับผมเราก็เหลือส่วนประกอบเพียงสองส่วนเท่านั้นเองก็คือส่วนที่เป็นของเหลวและส่วนที่เป็นของแห้งนะครับเราจะใส่สลับกันครับผมโดยจะเริ่มจากของแห้งก่อนนะฮะเราจะแยกเป็นสามส่วนนะครับเราใส่ส่วนแรกลงไปก่อนครับ เสร็จแล้วก็เดินเครื่องช้าๆ ของเหลวเราจะแบ่งเป็นสองส่วนครับใส่ลงไปเลยครับครึ่งหนึ่ง แล้วก็เดินเครื่องครับ ตามด้วยส่วนประกอบของแห้งครับ เสร็จแล้วก็ของเหลวที่เหลือนะฮะ ตีเบาๆให้เข้ากันนะครับอย่าตีแรงครับ ของแห้งส่วนสุดท้ายครับ เคล็ดลับของเขานะครับก็คืออย่าผสมมากเกินไปนะฮะ ถ้าใช้ได้แล้วพอเลยครับเราออกมาเราสามารถใช้มือของเราเนี่ย คนต่อได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อรสชาติที่หนักแน่นของช็อกโกแลตนะครับใส่ช็อกโกแลตชิพลงไปด้วยคนให้เข้ากันครับ อ่าค่อยๆลงพิมพ์เค้กแล้วครับ ค่อนข้างจะใหญ่ทีเดียวนะครับถ้าคุณผู้ชมไม่มีพิมพ์ที่ใหญ่ขนาดนี้นะฮะ ก็ต้องลดสูตรครับ ยกขึ้นมานะครับ กระแทกหนหนึ่งนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าข้างในไม่มีฟองอากาศครับเราอบช็อกโกแลตบันช์เค้กสูตรนี้นะครับใช้ไฟที่หนึ่งร้อยหกสิบองศา อบเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีครับ หลังจากที่เค้กของเราว้าว สุกดีแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะคว่ำออกจาก พิมพ์นะฮะให้เราพักในตัวพิมพ์ไว้ก่อนประมาณสิบห้านาทีครับ เอาละครับพอเค้กของเราอุ่นๆขึ้นนะฮะ ก็ คว่ำออกมานะฮะ จะสังเกตว่าผิวด้านนอกเนี่ยครับสีจะเป็นสีน้ำตาลเข้มมากทีเดียวเพราะว่าเราเคลือบตัวพิมพ์ของเราด้วยผงโกโก้นะครับถ้าเผื่อเราเคลือบด้วยแป้งสาลีเนี่ยสีเขาจะไม่เข้มขนาดนี้ครับเอาละเดี๋ยวเราพักให้เขาเย็นลงที่อุณหภูมิห้องแล้วเรามาเกรซด้านบนสวยๆกันครับ ตอนนี้เค้กของเราเย็นลงแล้วนะครับส่วนต่อไปที่ผมจะทำนะฮะทำให้เขามีหน้าตาที่โดดเด่นนะครับผมจะเคลือบช็อกโกแลตครับซึ่งช็อกโกแลตที่ผมจะเคลือบเนี่ยมีสีชมพูครับเอาละครับในการที่จะทำให้ช็อกโกแลตเรามีสีชมพูนะครับเราไม่ต้องใช้สีผสมอาหารแต่อย่างใดเพราะว่านี่ครับณตอนนี้นะฮะเพิ่งออกใหม่ล่าสุดเลยครับอันนี้เป็นช็อกโกแลต compound นะครับซึ่งมีสีชมพูแล้วก็มีกลิ่นหอมของสตรอเบอรี่นะครับเขาจะเรียกง่ายๆครับเรียกว่าสตรอเบอรี่ช็อกครับโอ้โหแค่เปิดถุงนี่นะฮะกลิ่นก็ลอยออกมาแล้วครับสีชมพูสดใสเหมาะกับงานปาร์ตี้อย่างรุนแรงนะครับ ก่อนอื่นนะฮะผมตั้งหม้อน้ำร้อนครับแล้วเราก็หั่นช็อกโกแลตเนี่ยครับ เป็นชิ้นๆชามครับที่สามารถทนกับความร้อน ว้าวกลิ่นหอมมากเลยครับ อ่ะคนให้ช็อกโกแลตละลายนะครับ เอาละพอใกล้ละลายหมดแล้วผมยกออกมาได้แล้วครับ เราคนเล็กน้อยนะครับให้เขาเย็นลงนะฮะ ถ้าเราราดลงไปตอนที่ช็อกโกแลต compound ของเราร้อนมากเนี่ยนะครับเขาจะเคลือบเค้กได้ไม่หนาครับ เอาละครับ เราสามารถโรยนะฮะด้วยช็อกโกแลตสวยๆแต่งลงไปเพิ่มได้ด้วยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับต้องบอกว่าช็อกโกแลตบันเค้กตัวนี้นะครับมีวิธีการทำที่แสนจะง่ายนะฮะแล้วก็สามารถทำเป็นชิ้นใหญ่ๆแต่ง่ายง่ายๆแบบที่พลทำนะครับแต่ออกมาแล้วต้องบอกว่ามีหน้าตาที่สะดุดตาทีเดียวครับและนี่ก็คือเมนูสุดท้ายที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ครับช็อกโกแลตบันเค้กครับ ไม่อยากพลาดเมนูอาหารดีๆนะครับง่ายนิดเดียวแฟนๆ YouTube กดปุ่มนี้เลยครับ